กี่เดียว
จับ
จุก
ค่ะทุกคนวันนี้ Enjoy มาอยู่ที่บ่อปลาบึกนะคะ เป็นครั้งแรกที่ Enjoy ได้มาบ่อปลาบึกเลย เพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะตกแต่เหยื่อปลอมเนาะยังไม่เคยได้ลองปลาบึกเลย วันนี้เรามีอาจารย์มาด้วยนะคะ นี่เลย
เริ่ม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  สวัสดีค่ะเมมี่นะคะ
นี่อาจารย์ผู้ ตกปลา ที่เก่งมาก
เหรอ ใครเป็นคนบอก ถามก่อนใครเป็นคนบอก คิดเอาเอง
คิดไปเอง คิดเอาเอง <laughs> นี่ผู้ที่มาด้วยทุกคนนะคะ
น้องเนมครับ หนูดาว
สาวเมืองการ
วันนี้มาในธีมชุดอะไรคะ
ชุดนักเรียนค่ะ
ชุดนักเรียน
วันนี้เรามาในธีมชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนทุกคนเลย
ปรึกษาใครได้บ้างคะ
นี่ ใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครได้บ้างคะ ชุดนักศึกษามันโตไป นี่เลยชุดนักเรียน
สมัยมัธยมนะคะ
นี่น่ารัก
หนูอายุ 15 ค่ะ
นี่
เพิ่งมีบัตรประชาชนครั้งแรก
ขอสอง
เสียงเป็นไรคะ
เสียงเป็นอะไรคะ
มีเสียงสองเสียงสามค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันนะคะ วันนี้มากันหลายคนกำลังใจดีๆ นี่มาสอนทุกคนเลยนะ เพราะว่าทุกคนผ่านประสบการณ์การตกปลามาหมดแล้ว เหลือจอย โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะคะ
เดี๋ยวเขาดูว่าจะรอดไหม
<laughs> ต้องรอดสิคะ
พร้อมกันเลยพร้อมเพรียง เออ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะสามชาติ หุ่นปานนารักโหดมากแม่หุ่นปานนารักโหด หุ่นปาน
อยู่เต้นแท้นะ
รักโหดกระแทโนอายสมอยากอายต้องมานำผู้สาวสมอยากอายต้องบอกรักผู้สาวกาเกงในสีขาวเป็นไทยแทนโน โอ้ โอ้ละนาย ลืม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 สิบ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  โดน
ต่อเต้ดาวนักร้องอ่ะ
ซื้อมาแต่ใจน้ออายกางเกงในไว้ซื้อมาแต่ใจน้ออายรุ่นตั้งแต่ เออ ปาไม่เข้าแล้วล่าสุดขอถามอาการหน่อยครับ
โอ้ยตัวแรกก็เหนื่อยแล้ว ตัวแรกก็หมดแรงแล้วค่ะทุกคน และยังต้องมาเต้นอีกพี่เมย์บอกห้ามหยุดเต้นนะ
เก็บสายเก็บสายเก็บสาย ปล่อยย้อนสายย้อนสาย
ได้แล้วเย้ตัวแรกตัวแรก เป็นไง
โอ้
เป็นไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เหนื่อยหมดแรง ดูเหงื่อ
ตัวแรก
โน่น ตื่นเต้นมาก
โอ้ยอยู่สกายเลยจากตรงนู้นนะจากตรงนู้นนะดูเดินดูเดินมาตรงนี้
เหนื่อยมากค่ะทุกคน สนุกมากเหนื่อยมากครั้งแรกเลย
งานสัก10 ตัวนะ
โอ้โหตัวแรกก็หมดแรงแล้วให้10 ตัว 2-3 ตัวก็คือต้องไม่ไหวแน่ๆเลย
สบายนี่ดูตัวนะคะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปเลย
โอ้ยปลาตัวแรกค่ะทุกคน
ภูมิใจไหมตัว
อันนี้มันประมาณตัวเท่าไหร่ไซส์ประมาณเท่าไหร่ได้
20
ประมาณ25
20 20 ถึง 30
แต่มันพาแบบพาวิ่งอันนี้มากเลยเดี๋ยวปล่อยน้องก่อนมัน
โอ้ยเลือด
แป๊บนึงละ
เอาหลดด้านไปเลย นั่นแหละเรียบร้อยตัวแรก
ยอด
มาถึงก็ไม่นานได้เยอะเลย
เย่ตัวแรก ดีใจมาก
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อีกไหมจะได้วันนี้จะเยอะได้ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูทางนู้นกัน
ไปพี่เมย์เอาขึ้นแล้ว
แล้วเยอะพร้อมกันเลยนะ
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นแบบวันนั้นอีก
งัด
กลับมาเดียวดึงกลับมาเดียว
งัด งัดงัดเอองัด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 เออ
ตก
เราจะได้เห็นชมหน้าหรือเปล่า
มันมาอยู่
เยอะขึ้นครับเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาจะได้เห็นหน้าตาไหมวันนี้
ไม่เป็นไรปลาขวางก็ไม่นับแต้ม
เอออย่าแกล้ง
อย่านะ
เข้าปากเข้าปากปากมดลูกอ่ะ
โอ้ยใครเกี่ยวใต้ท้องแน่เลย
เออเข้าปากปากมดลูกมันพอดีเลย
เกี่ยวใต้ท้องน่ะ เกี่ยวท้องเกี่ยวท้อง ไม่เล็กเลยก็ว่าทำไมหนักจัง
โอ้
ปล่อย
ไม่เล็กเลยนะครับ
ไม่เล็กเลยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก เป็นไงตัวที่สองขึ้นแล้ว
ตื่นเต้นมาก
สาย
อุ้ยตัวใหญ่
ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่กว่า เห็นไหมเทียบกับตัวโอ้โห
ในขณะที่ทุกคนเขากำลังว้าวุ่นในการวัดปลาบึกกันนะคะ <laughs> คนที่บอกจะเทรนเราจะสอนเรา
ตั้งแต่เช้าแล้ว
CEO นอนซะแล้วอ่ะ
ไม่ได้พักเลยเนี่ย2 วันเนี้ย เนี่ยมีคนเทรนเยอะแล้วนนไอ ใครหน้าดาวกับไอเนมมันก็เยอะเป็นแล้วเนี่ย
เทรน
เยอะไป
เทรนได้ทุกคน
พี่ขอนอนก่อน
บ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะ
เด็กกำลังกินกำลังนอน
<laughs> วัยกำลังกินกำลังนอน แก้ตัวเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เป็นไงหัก
ตัวเบ็ดขาดไปแล้วขาดครึ่ง
ขาดครึ่ง
ผมว่ามัน
พูดเหมือนเป็นกระดาษเลยเนาะ
เอาแล้วแก้ตัวตัวแก้ตัวอุ้ยอันนี้เหมือนจะตัวโต
ไปแล้วเดินตามปลาครับ
อุ้ยโหมันโหดจังวะตัวแค่นี้ทำไมมันโหดจังวะไอเด็กคนนี้มันโหดจริงๆนะ
ได้
นี่เมื่อกี้แก้ตัวแก้ตัว
เมื่อกี้เบ็ดหักไปเลย ตัวนี้เหนียวแก้มือได้ตัวแล้ว
ก็กินทั้งสองอย่างเลยนะสำหรับที่นี่
ใช่
ใส่สีเขียวนะคะ
หัวเชื้อ
แค่นี้เลยพอเลยสูตรสวายแม่น้ำนะคะ แล้วก็ตกสวายบึกบ่อได้เหมือนกัน
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ
นู่นนะคะ ก็กินคู่ เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เด็กนักเรียนญี่ปุ่นมา
เออ ระหว่างเด็ก
ดูมันวิ่งดูมันวิ่ง
เด็กมหาลัยกับเด็กอะไร
เด็กมหาลัย
เด็กจีน
เด็กเกาหลี
ว่ะไอ้ดาวแม่งแต่งตัวเหมือนเด็กจีน
หมวย
เด็กญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่นกับเด็กจีน
เอาหมวยเอาหมวย ข้าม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 
ดาวดาวดาว
ใช่ใช่โอ้
ให้เขาข้ามแต่ยกคันขึ้น
ทรมานทรกรรมจริงๆ เอาหนูมา
เอาซึบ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  เอาคันนี้ ระหว่างพี่ดาวกับพี่จอย
ถ่ายหมดเลยฝั่งนู้นเลยนี่สองคนเลย
ไประหว่างพี่ดาวกับพี่จอยเอาเดี๋ยวพากันไปเดี๋ยวพากันมาจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับ
ไปหาแล้วเอาหัวมันขึ้นมา หัวมันอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยตัวที่สามสุดยอดแรงหมดปวดหลังระวังมันบาดนะข้างๆพี่ต้องงัด
มันไม่ขึ้น
พี่ต้องงัดเอาหัวโผล่
หลังเอาขึ้นมา
เอาขึ้นยังไงอ่ะ
งัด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 ให้หัวมันลอยอุ้ย โอ้สะบัดสะบัดโอ้โอ้ โอ้โหเละครับเละ
เข้ามา
ลูกมันหย่อนสายลงหย่อนสายลงปลาหัวเข้ากระชังแล้วหย่อนสายลง
เรียบร้อยครับ ตัวที่สามของพี่เอนจอยเป็นไง ตัวที่สาม
ปวดหลังมาก
นี่ลูกมัน นี่แค่ลูกมันนะ
เออ
นี่ลูกมัน
ปวดหลัง
เป็นไง เอาอีกไหม
ไม่ตอนมันกดลงไปอะมันรู้สึกปวดหลังอะ
ตอนนี้เล่นเบสไปแล้ว
มืดแล้วทุกคนฟ้ามืดแล้วอะ
ใช่ นี่
หมดพลังค่ะหมดแรง
ตัวที่สาม นะครับ เดี๋ยวพี่จอยปล่อยปลาดีกว่าเรา นะ ส่วนฝั่งหนูนู่นปลากำลังจะเอาขึ้นนะ ต้องค่อยๆ ไปแย่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูพี่ดาวครับ ตัวเบ็ดเกี่ยวอะไรมา
เกี่ยวดาก
พันเฉยๆพี่ดาว
อ๋อ ได้ตัว
เฉยๆเลย เบ็ดง้าง
โอ้โห
พันเฉย
พันหาง
พันหางมาเฉย
เมื่อกี้มันพันห่างมาใช่ไหมพี่
ๆใช่
ฟาว
โอเค เดี๋ยวเอา
อันใหม่ ฟาวฟาวเรียก
แต่ตัวเองก็เหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เหนื่อย
ไป
ไหนคะ
ปล่อยปล่อย พลังงานเต็มเปี่ยม
ใช่ กินแล้วทรงพลังไง เมื่อกี้กินอะไรมาผัดเผ็ดหมูป่า
อย่างเดียวแน่หรือ <laughs> งัดอีกเปล่า
ได้อีกได้อีก โอ้โห ตัวที่7ตัวที่8มาเลย
โอ้ยจัดไป สาวถึก
ตีเนี่ยตีทิ้งไว้เลย เดี๋ยวพอจบคันนี้ก็ไปคันนู้นต่อแล้ว
เอ้ย เอางั้นเลย เขาเรียกว่าสาวแกล้งจริงๆ คนนี้ โอ้ <laughs> ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ
บัก บ่อนี้น่าจะใสประมาณนี้หมดเลยมั้ง
อืม
พี่เมย์
เอามันไม่สะดุ้งเหรอ
ทำอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
จับตู้
จุก
มีแต่คนแกล้ง
<laughs> สวิงไม่ได้พักอะ มาแล้วจ้า ไม่เล็กเลย
ขึ้นน้ำมาไอ้หนู มา
อันนี้ไอ้หนูด้วย เขาโหดจังอะ
มา
เขางัดไม่ให้มันสู้เลย เขางัดไม่ให้สู้เลย ได้แล้วจ้า เป็นไง
ตัวที่ 7ใช่ไหม
เอากี่ตัววันนี้เอากี่ตัว
ตัวที่7ผ่านไป โอ้ย
ตั้งเป้าไว้กี่ตัว
ขอสัก10ตัว
เอออีก3ตัวก็จะครบแล้ว อุ้ยดูตัวดิ
ยิ่งใหญ่ว่ะ
ทำไม ตัวนี้ใหญ่มาก ใจเย็นโลก
ตัวนี้แข็งจริง
ตัวนี้แข็งแรงมากอ่ะทุกคน
ดูดิ เทียบกับตัว
ดูดิ
เทียบกับตัว
นี่เทียบขาเลย ครึ่งตัวบอกเลย แค่เอวเลยอ่ะ
ระวัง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 มันตี
ใหญ่มาก
ใช่ แต่ตัวนี้แข็งแรง
โอ้แรงดีจริง
แรงดีมาก
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
บ่อปิด
บ่อปิดนั่นแหละ
เขาไล่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะตีรถกลับรังสิตเลย นี่ทีมงานของเรานะคะ พี่เมย์เป็นหัวโจกพาน้องมา รู้สึกว่า
เป็นไง
ลำบากมาก เจ็บมือมากเลยเนี่ย โดนไป7 ตัว
ลูกปลาเดี๋ยวพาไปโดนใหญ่กว่านี้
ลูกทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่ขนาดลูกนะเนี่ยพี่
ลูกปลา
เจ็บมือหมดแล้วเนี่ย เนมได้กี่ตัว
เนมได้4
พี่ดาวได้เท่าไหร่คะ
สี่เหมือนกันค่ะมือแตกค่ะ
พี่เมย์ล่ะคะ
ศูนย์ นอน นอน นอน
<laughs> วันนี้พี่เมย์ให้น้องๆได้เยอะป่า เพราะว่าพี่เมย์แบบไม่ไหวแล้ว
ปวดเข่าปวดเข่า
<laughs> โอเคก็
กระดูกพอดี
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่อง Enjoy ด้วยนะคะ ช่อง Enjoy ชื่อออยเจน
ค่ะ
เอ็นจอย ค่ะ แล้วก็ช่องพี่เมย์ก็
เมมี่
YN Fishing ค่ะ
แล้วก็
หนูดาวสาวเมืองการค่ะ
หนูดาวสาวเมืองการ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
นี่ไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน